สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 เดือนกรกฎาคมปี 2568 สีเสื้อที่ใส่แล้วรวยนะคะ คือสีส้มและสีน้ำตาล ใส่แล้วสำเร็จสีดำกับสีฟ้า ใส่แล้วคนรักคนเมตตาสีขาวกับสีม่วง ใส่แล้วฉุดดวงการกินีคือสีแดงกับสีเทา วันนี้นะคะเราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของคุณว่าตัวของคุณเป็นอย่างไรในสายตาของผู้คนเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตจริง หรือว่าคนที่เขานะคะอยู่ในโซเชียลนะคะเป็นเพื่อนที่สร้างรายได้กับคุณนะคะ หรือว่าคุณทำงานโซเชียลนะคะ ผู้คนที่เขาแวะเวียนเข้ามาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร ตรวจสอบพลังงานของคุณลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันกร แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสมาราศีเมษราศีพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ขอปรับ มี 13 26 5 25 18 แล้วก็ 23 2 แล้วก็ 17 นะคะลัคนาราศีวันที่ไม่มีไม่เป็นไร มาตรวจสอบพลังงานของคุณกันเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าดวงดาวที่สถิตอยู่ในลัคนาราศีของคุณโดดเด่นก็จะมีดาวเสาร์นะคะเลข 7 พระรามแผงสอนราศีธนูนะคะแล้วก็พระเกศมงคล ดาวเกตเลข 9 หรือว่าองค์พญานาคราชนะคะ ตัวของคุณซึ่งมีเทพเสาร์หรือว่าดาวเสาร์เนี่ยสถิตอยู่ในลัคนาราศีหรือว่ามีดาวเสาร์นะคะที่มีผลต่อการดำรงชีวิตลักษณะนิสัยใจคอของคุณ คุณจะเป็นคนที่มีในเรื่องของพลังงานของความที่บุคลิกนะคะดูเคร่งขรึม ดูสุขุมหน้าเกรงขามสง่างามนะคะใบหน้าสีตาใบหน้าท่าทางนะ ความเศร้านะทุกข์ทรมานนะแล้วก็เป็นคนที่จะต้องมีในเรื่องของทักษะความรู้ความสามารถชำนาญรอบด้านนะคะเป็นคนที่สามารถเผชิญกับปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆได้ด้วยความอดทนนะจิตใจมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใครเป็นคนที่รักความสงบมักน้อยแล้วก็สมถะสันโดษเป็นคนไม่ยอมคนนะนั่งอยู่บนหลังเสือก็จะเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องของการดำรงชีวิตนะจิตใจ ค่อนข้างจะดุดันดุร้ายโมโหง่าย ไม่ไว้ใจใครและก็หลีกลี้หนีภัยพยานอันตรายต่างๆได้ทุกรูปแบบนะคะ ไพ่ของการที่ตัวของคุณเนี่ยจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตทำให้เกิดความทุกข์ยากเกิดความลำบากทั้งกายแล้วก็ใจถูกคดโกงถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่นนะคะทั้งในเรื่องของการงานและการเงินเหนื่อยยากลำบากหนักหนาสาหัสในการที่จะสร้างความดีเนี่ยก็จะถูกแย่งชิงผลงานถูกแบ่งปันความดีความชอบไปชีวิตจะต้องเจอกับการสูญเสียนะคะจนจะต้องเป็นผู้ที่จะต้องรู้จักยอมรับในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นปล่อยวางเข้าใจลึกซึ้งถึงสัจธรรมของชีวิตนะคะ เหมือนเกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรมนะคะแล้วก็ตัวของท่านเองจะเป็นคนที่มีสติปัญญาสุขุมรอบคอบละเอียดลึกซึ้งนะคะย้ำคิดย้ำทำคิดเล็กคิดน้อยสีหน้าอมทุกข์เคร่งเครียดวิตกจริตเก็บกดกดดันคิดมากคิดเยอะนะคะก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากนะคะลักษณะโดดเด่นนะคะแล้วก็คุณสมบัติแต่อาจจะดู ชักช้าอืดอาดยืดยาดนะคะแต่ผลงานที่แสดงออกมาจะไม่ค่อยผิดพลาดจะมีคุณภาพนะคะแล้วก็ทำให้ เกิดความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ได้มาด้วยความมุมานะอดทนเพียรพยายามมากกว่าบุคคลอื่นๆกว่าจะสำเร็จเหนื่อยลำบากแต่ก็มั่นคงนะคะและพลังงานของพระรามแผงสอนจะเป็นในเรื่องของตัวของท่านเองเนี่ยจะมีในเรื่องของความเมตตามีบารมีเป็นที่รักและก็เป็นผู้ที่มี การสร้างความศรัทธาเชื่อมั่นแก่บริวารและคนใกล้ชิดมีความอ่อนโยนสง่างามในเวลาเดียวกันมีเป้าหมายในชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจหนักแน่นรวดเร็วนะมองการไกลนะจินตนาการกว้างขวางนะคะเป็นคนที่บอกถึงในเรื่องของสภาวะการตัดสินใจที่แสวงหาเป้าหมายอย่างชัดเจนก่อนที่จะลงมือทำก่อนที่จะบรรลุถึงเป้าหมายเนี่ยจะต้องนะมีในเรื่องของความที่ ไม่มั่นใจลังเลนะคะแต่เวลาที่ตัดสินใจแล้วกระชับฉับไวเป็นคนกล้าหาญเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถและความซื่อสัตย์นะคะจะ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุน หรือว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนจากบริวารนะคะเป็นคนที่มีโชคลาภในเรื่องของการเงินตลอดเวลาแต่อาจจะเก็บเงินไม่อยู่นะมีโอกาสนะหมดไปกับการเดินทางไกลการเข้าสังคมการลงทุน นะคะ และไพ่พระเกศมงคลนะคะก็จะเกี่ยวกับองค์พญานาคราช แต่เป็นไพ่หมายถึงเป็นตัวบุคคลที่มีสิริมงคลมีความสำเร็จนะคะ เป็นผู้ที่มีนะเทวดาปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้ที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะ และก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแล ได้รับพร 9 ประการนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชีวิตนะจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุและก็พยันอันตรายต่างๆ ดวงแข็งตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ปลอดภัยจากคมหอกคมดาบคมกระสุนทั้งหมดทั้งมวลชีวิตมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ยิ่งนะเป็นคนที่สร้างบุญสร้างวาสนานะคะ ก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะทำให้บุญกุศลหนุนนำดวงชะตาชีวิตให้เข้มแข็งนะคะ มีอำนาจวาสนาบารมีเปี่ยมไปด้วยนะคะ ความเมตตาจิตใจบริสุทธิ์นะคะ บุญกุศลที่ทำเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นบุญกุศลที่เป็นการไปสนับสนุนช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากนะพระภิกษุสงฆ์หรือว่าการทำเกี่ยวกับในเรื่องของการสงเคราะห์นะคะ ธุรกิจการงานเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศนะคะ ก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณมีลักษณะโดดเด่นเรื่องอะไร ในสายตาของผู้คนที่เขารู้จักกับคุณนะคะ ลักษณะโดดเด่นในตัวของคุณนะคะ ขอไพ่10ใบ ความโดดเด่นนะคะ ความมีบุญญาบารมี นี่ไงไพ่จักระออกมาในเรื่องของการตื่นรู้ ในเรื่องของการเป็นพลังงานของผู้รู้ครูบาอาจารย์ เป็นผู้ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาส หรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาสถานการณ์บางอย่างให้กับผู้คนนะคะ คุณตื่นรู้แล้วคุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณสามารถที่จะให้คำแนะนำสั่งสอนให้กับผู้อื่นได้นะคะ ชี้แนะแนวทางให้กับผู้อื่นได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของตัวของคุณที่สามารถที่จะควบคุม ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะบุคคลที่เข้ามาพบปะเจอกับคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร คุณอ่าน นิสัยใจคอของผู้คนเหล่านั้นได้ดีนะคะ รู้ว่าใครมาดีใครมาร้ายนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมนะคะ บุคคลเหล่านั้นได้ และพลังงานของคุณซึ่งมีใครบางคนอาจจะแอบอิจฉาคุณ ถ้าเขาแอบยืนดูคุณ เขาอยากจะให้ชีวิตของคุณล้มเหลวผิดพลาด และเขานะเตรียม เตรียมนะคะอาวุธที่อยากจะเล่นงานคุณด้วย มีการจับผิด มีการ สังเกตในเรื่องของพฤติกรรมอาชีพการทำงานของคุณว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำผิดพูดผิดนะผิดพลาดล้มเหลวเนี่ยนะเขาจะเล่นงานคุณทันทีหรือว่าหาข้อผิดพลาดในสิ่งที่คุณทำนะพลังงานของคุณเป็นดอกบัวนะบานที่เปล่งแสงเปล่งประกายเป็นผู้ที่ตื่นรู้เป็นพลังงานของผู้รอบรู้ที่อาจจะเคยนะกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะเป็นผู้รู้ก็ผ่านบททดสอบมาเยอะแยะมากมายแต่ปัจจุบันนี้เป็นพลังงานของคนที่สามารถที่จะ เปล่งแสงเปล่งประกายนะคะ มองเห็นถึงความสวยสดงดงามนะคะความบริสุทธิ์นะความที่แบบสามารถที่จะส่งกลิ่นหอมเย้ายวนนะคะมีเสน่ห์เป็นคนที่ดูเหมือนกับว่าโดดเด่นนะคะทำให้คนที่บางคนเขาอาจจะคิดไม่ดีอิจฉาคุณนะไม่ชอบคุณ นะคะก็ได้และพลังงานของคุณซึ่งนะอาจจะเจอ บุคคลที่มาคอยจับผิดนะคะหรือว่าเล่นงานคุณเนี่ยเขาเห็นความผิดพลาดในตัวของคุณถ้าคุณทำผิดกฎกติกานะคะเขาก็จะลงโทษคุณด้วยการเนี่ยโดนลด ล็อกล้อนะคะหรือว่าล็อกชีวิตหรือว่าขัดขวางชีวิตของคุณหรือว่าอาจจะมีคนที่คอยเล่นงานคุณอยากจะขัดขวางความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จของคุณเพราะว่าเห็นคุณเก่งเห็น ว่าคุณมีความรู้มีความสามารถโดดเด่นมากกว่าเขาแต่คุณก็ยังมีผู้คนนะที่ยังชื่นชอบชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณคอยกางร่มคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณคอยป้องกันไม่ให้คุณนะพบเจอปัญหาต่างๆหรือว่าคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณอยู่ข้างๆและมีพลังงานของคนเก่าๆหรือว่าเพื่อนเก่าสังคมเก่าที่เขาอาจจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอยากจะเหมือนกับว่ากลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นประมาณที่นะคะเห็นว่าชีวิตของคุณดีมีความสุขก็อยากจะเข้ามานะชื่นชมหรือว่าอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณด้วยและพลังงานของคนที่เห็นว่าตัวของคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังมีความรู้มีความสามารถโดดเด่นมากกว่าเขาเขาก็เลยอยากจะเป็นเหมือนคุณบ้างนะก็เลยมีการที่เหมือนกับคิดอยากจะแข่งขันกับคุณด้วยหรือว่าชื่นชมคุณแต่อาจจะไม่แสดงออกก็ได้และพลังงานของคุณที่อาจจะเคยถูกศัตรูหรือว่าคนที่คิดไม่ดีทำร้ายคุณณตอนนี้เวลานี้คุณกำลังชำระล้างจิตใจคุณกำลังเยียวยาความรู้สึกของตัวเองคุณกำลังจะลืมเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์เหล่านั้นนะคุณไม่ได้สนใจว่าใครจะทำร้ายใครจะคิดไม่ดีกับคุณณตอนนี้เวลานี้คุณกำลังที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างและเริ่มต้นชีวิตใหม่นี่คือพลังงานของคุณ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของคุณเป็นอย่างไรในสายตาของคนที่เขารู้จักกับคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าสังคมเก่าหรือแม้กระทั่งเพื่อนในโลกโซเชียลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน คุณเป็นอย่างไรในสายตาของคนที่ เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณนะคะ พลังงานของคุณเราใช้ไพ่พลังงานบวกนะทุกคน คุณเป็นอย่างไรในสายตาของเพื่อนร่วมงานนะคะทั้งเก่าและใหม่ King of Wands นะคะเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่เรียนจบมาสูงเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีลักษณะความเป็นผู้นำนะคะเป็นสาวสังคมเป็นหนุ่มสังคมกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเป็นคนที่ มีความอดทนแบกรับภาระหรือว่ามีภาระค่าใช้จ่ายหรือว่ามีความรับผิดชอบมากมายจึงเป็นคนที่ขยันแล้วก็ทำมาหากินเก่งนะคะเรียกว่าทำงานหนักตลอดเวลาเป็นคนที่หาเงินได้ง่ายนะคะเป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบที่จะสร้างรายได้หาเงินคล่องแคล่วว่องไวมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือเป็นคนที่หันหลังให้กับสถานการณ์เหตุการณ์หรือว่าบุคคลนะคะที่เหมือนสร้างความวุ่นวายนะคะปั่นป่วนในชีวิตของคุณคุณหันหลังให้กับสังคมคุณอาจจะไม่ได้มีเพื่อนที่จะสนิทหรือว่าไม่ได้สนิทสนมกับใครคุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานชีวิตของตัวเองนะคะคุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณสร้างรายได้สร้างอาชีพคุณดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จดูเป็นคนที่มีความโชคดีดูเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่สนใจคือเรียกว่า ทำอาชีพการงานได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้มีเงินมีกินมีใช้ไม่ขาดมือและคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือไม่ปฏิเสธในเรื่องของธุรกิจการงานคุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอาชีพการงานที่คุณทำคุณไม่เลือกนะแล้วคุณก็เป็นคนเครียดจริงจังกับการที่แบบคือถ้าแบบมีปัญหาการเงินเนี่ยคุณจะเครียดกับการ สร้างรายได้สร้างอาชีพหาเงินมากๆเลยแล้วคุณก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าใช้ชีวิตอย่างประหยัดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเป็นคนที่ประหยัดกินประหยัดใช้หาเงินได้เก่งแล้วก็เป็นคนที่เพียรพยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถนะที่จะสร้างรายได้สร้างความสำเร็จให้กับตัวของคุณนะคะผู้คนนะเพื่อนๆสังคมจึงชื่นชมคุณว่า เดวิล คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่ฉลาดมีเสน่ห์มีไหวพริบนะคะที่จะสร้างรายได้สร้างความร่ำรวยนะคะคุณอาจจะนำในเรื่องของรูปร่างหน้าตาคำพูดคำจาของคุณนะคะมาสร้าง ความโดดเด่นในตัวของคุณ แล้วก็เป็นคนที่มีอาชีพการงานที่มันเหมือนกับสร้างรายได้ให้กับคุณ คุณมีในเรื่องของธุรกิจการงานที่ไปทำให้ตัวของคุณเนี่ยเริ่มต้นทำสิ่งใหม่แล้วก็นะคะทำให้ตัวของคุณเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบนะคะกับสังคมที่เขามาชื่นชมในผลงานของคุณ และตัวของคุณก็ยังไม่ลืมที่จะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตานะเห็นอกเห็นใจแล้วก็นะมีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันแล้วก็ชอบทำบุญอยู่นะยังไงก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ยังเป็นคนที่น่ารักในสายตาของเพื่อนๆและก็สังคมอยู่เสมอ นี่คือพลังงานของคุณในสายตาของเพื่อนแล้วก็สังคมนะคะทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ และคุณในสายตาของคนที่เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานเหนือกว่าคุณนะคะ คนคนนี้5ถ้วยเป็นพลังงานของอดีตที่เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณผู้บังคับบัญชาคุณที่เขามองว่าตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ชื่นชมนะคะในเรื่องของผลงานในเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะในเรื่องของสิ่งที่คุณทำได้เขาอาจจะไม่เคยยินดีหรือว่าชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำแต่เขานะคะก็มองว่าตัวของคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความรู้มีความสามารถเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นคนดีนะอยู่ในศีลในธรรมแต่เป็นคนที่มุ่งมั่นมีความตั้งใจอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะร่ำรวยด้วยตัวของคุณเองนะแล้วตัวของคุณเนี่ยคือเหมือนกับว่า เมื่อเจอสถานการณ์เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคุณไม่เคยขอร้องหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครเลยแต่เขาก็รู้ว่าคุณสามารถที่จะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะคะและคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็มองว่าคุณสามารถที่จะมีความสุขแล้วก็สร้างชีวิตที่ดีสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเขาคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณแล้วก็สนับสนุนคุณอยู่ข้างๆนะเป็นพลังงานเหมือนกับว่าเขาชื่นชอบชื่นชมในตัวของคุณแต่เขาอาจจะเหมือนกับมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานแล้วถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะชื่นชอบชื่นชมคุณออกหน้าออกตาไม่ได้เดี๋ยวจะถูกมองในแง่ลบๆนะคะหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงที่เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วเขาก็ยินดีในความสำเร็จของคุณมาดูคำชื่นชมที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณ The Magician เขาบอกว่าคุณเก่งมากๆคุณสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพใช้ความรู้ความสามารถใช้คำพูดคำจาความฉลาดของคุณเนี่ยพูดโน้มน้าวจิตใจให้ ในเรื่องของการสร้างความสำเร็จให้กับตัวของคุณเองเขาเสียใจนะคะไม่ว่าตอนนี้เวลานี้คุณจะออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะไปอยู่ที่ไหนไปทำอาชีพอะไรเขาก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือคุณยังถามไถ่เรื่องราวของคุณอยู่เป็นประจำกับเพื่อนกับสังคมและบางคนนะคะเขาก็แอบส่องแอบดูชีวิตของคุณผ่านโซเชียลออนไลน์และก็มีการสนับสนุนคุณอยู่ไกลๆนะคะไม่ได้เหมือนกับว่าเปิดเผยออกนอกหน้า นะก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับว่าสนับสนุนคุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณอยู่ไกลๆนะคะนี่คือพลังงานของคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณเหนือกว่าคุณและ คนที่เขาคิดจะเป็นคู่แข่งกับคุณเขามองว่าคุณเป็นอย่างไรคนที่คิดจะเป็นคู่แข่งกับคุณเขาเหมือนกับอาจจะมีในเรื่องของการที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่าเมื่อเขาส่องดูคุณแล้วเขาสัมผัสรับรู้ได้ว่าตัวของคุณเมินเฉยกับการที่ไม่อยากจะพูดคุยกับเขาเลยแต่เขาอยากจะพูดคุยกับคุณอยู่เขาเห็นว่าคุณมีความเพียบพร้อมนะคะมีความสมบูรณ์แบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังคุณประสบความสำเร็จคุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้วเขานะคะมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้สนใจนะชีวิตของพวกเขาเลยนะคะคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเหมือนกับว่าคุณสนใจแต่ชีวิตของตัวเองคุณดูเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบคุณดูเหนือกว่าเขาคุณมีความสุขมีความสำเร็จมากกว่าเขาในขณะที่เขาเหมือนเริ่มต้นแล้วก็ยังทำไม่สำเร็จนะคะหรือว่าในสิ่งที่เขาคิดอยากจะแข่งขันกับคุณเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความเพียรพยายามมากพอที่จะมาแข่งขันสู้กับคุณได้และเขาก็ไม่มีจิตใจที่เมตตานะคะอบอ้อมอารีเป็นผู้ให้เหมือนกับคุณฉะนั้นอาชีพการงานที่คุณทำอาจจะเป็นอาชีพที่จะต้องไปช่วยเหลือไป สนับสนุนหรือว่าไปแบ่งปันไปมีความรักความเมตตากับผู้อื่นฉะนั้นคนที่เป็นศัตรูแข่งขันกับคุณเนี่ยเขาก็เลยมองว่าตัวของเขาไม่สามารถจะทำอาชีพการงานรูปแบบเดียวกันกับคุณได้จึงทำให้เขาเหมือนกับต้องยอมรับสภาพตัวเองว่าเขาไม่มีจิตใจที่เมตตาเหมือนกันกับคุณนะเขาไม่เก่งเขาไม่มีความอดทนเขาไม่มีความเพียรพยายามเขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเหมือนคุณได้หรือว่ามีความเพียบพร้อมในเรื่องของจิตใจดีหรือว่าความดีหรือว่าน้ำจิตน้ำใจต่อคนอื่นได้คำชื่นชมที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคนที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณเนี่ย เขาบอกว่าเขาคงจะเป็นเศรษฐีนะคะจะเป็นคนดีจะเป็นคนสายเปย์เหมือนคุณไม่ได้หรอกเขาไม่มีเงินมากขนาดนั้นและเขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่ามีชีวิตที่ดีมีความสุขได้เขาไม่มีความฝันนะคะหรือว่าไม่มีความเพียรพยายามนะที่อยากจะหลุดพ้นในเรื่องของความจนเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะหลุดพ้นในเรื่องของความยากจนลำบาก แล้วก็กลายเป็นคนรวยเหมือนกับคุณได้เขาจึงยอมรับ นะสภาพของความจนณตอนนี้เวลานี้คือเขาทุกอกทุกใจมากเพราะว่าความฝันของเขาเหมือนพังทลายลงไปอ่ะแล้วเขาก็เหมือนกับว่าไม่คาดคิดไม่คิดไม่ฝันว่าตัวของเขาจะสามารถที่จะมีความรู้ความโดดเด่นได้เหมือนคุณเขาก็เลยชื่นชมว่าคุณเก่งจังเลยที่มีในเรื่องของ ความเพียรพยายามความอดทนนะคะคุณเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็ขยันทำมาหากินจนประสบความสำเร็จเขาชื่นชมที่คุณเก่งมากกว่าเขานะคะเขาไม่มีอะไรไปแข่งขันไปสู้กับคุณได้แม้กระทั่งความจิตใจดีแม้กระทั่งการเป็นคนดีแม้กระทั่งในเรื่องของการเงินก็ไปช่วยเหลือไป support ใครไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณและพลังงานของคนที่เป็นคนรักคุณ คนรักคุณบางคนบางท่านก็แต่งงานเป็นครอบครัวหรือว่าเคยเป็นอดีตสามีคนรักภรรยากันปัจจุบันนี้นะคะคนที่รักคุณหรือว่าอดีตสามีภรรยาคนรักเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยมีชีวิตที่มั่นคงมีอาชีพการงานที่มั่นคงอยู่กับครอบครัวนะคะเขารู้ว่าคุณเจ็บปวดเสียอกเสียใจเครียดนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่ลืมเรื่องราวในอดีตที่เขาเคยทำกับคุณหรอกนะคะการที่เขาทิ้งคุณไปโดยที่ไม่ล่ำลาหรือว่าไปมีความสัมพันธ์อื่นเขาเสียใจแต่เขาก็รู้ว่าคุณสามารถ ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้และคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นตั้งใจนะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเขารับรู้ถึงความทุกข์ความทรมานนะคะทุกสิ่งทุกอย่างและตอนนี้เวลานี้เขาก็ได้เจอวิบากกรรมตรงนั้นแล้วชีวิตนะหรือว่าสิ่งที่เขาเลือกความสัมพันธ์ที่เขาเลือกคนที่เขาเลือกตอนนี้มันพังไปแล้วนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิตของคุณคุณมีชีวิตที่ดีมีความสุขเขาได้แต่ส่องได้แต่มองชีวิตของคุณแล้วก็รู้สึกเสียดายคุณมากๆเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะแล้วเขาก็ไม่คิดว่าไม่สามารถที่จะติดต่อกลับมาหาคุณได้อีกนะคะจึงต้องยอมรับความเจ็บปวดนะคะวิบากกรรมเหล่านั้นณตอนนี้เวลานี้ชีวิตไม่มีความสุขนึกแต่เสียอกเสียใจเสียดายคุณที่ทิ้งคุณไปและเขาอยากจะชื่นชมอะไรกับคุณคนที่รักคุณ7ดาบเขาชื่นชมว่าคุณเนี่ยเป็นคนฉลาดนะคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเอาตัวรอดหรือว่านะสามารถที่จะลืมนะปัญหาหรือว่าความทุกข์เรื่องราวในอดีตได้สามารถเริ่มต้นใหม่ได้คุณเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนชัดเจนเป็นคนที่เหมือนกับกล้าที่จะเหมือน ยอมรับชะตากรรมปัญหาชีวิตนะแล้วก็ผ่านอุปสรรคปัญหามาได้ด้วยตัวเองแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองแล้วก็นะคุณเป็นคนที่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ สร้างชีวิตใหม่อย่างมีความสุขได้แม้จะไม่มีเขาอยู่นะคะณตอนนี้เวลานี้เขากำลังเจอวิบากกรรมและเขาคิดอยากจะกลับมาขอโทษขอคืนดีกับคุณอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณด้วยแต่มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดความรู้สึกแค่นั้นนะไม่สามารถที่จะเหมือนกับสานสัมพันธ์หรือว่ากลับมาพูดคุยกับคุณได้นะคะ ก็ยังมีความที่แบบชื่นชมว่าคุณนะเป็นคนที่เขารักอยู่เสมอเป็นครอบครัวของเขาอยู่เสมอ และคนที่เป็นนะคะคนในครอบครัวคุณเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องนะคะเขามองคุณเป็นอย่างไรเขามองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนจริงจัง นะเป็นคนที่กำลังที่จะเหมือนกับว่า น่าที่จะมีการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของตัวเองเป็นคนที่สามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบของตัวเองธุรกิจการงานเนี่ยคุณเหมือนกับไม่ได้ไปปรึกษาใครไม่ได้ไปขอร้องไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวเลยคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะเพื่อนแล้วก็สังคมนะคะให้การยอมรับให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีทำให้คุณนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะเขาก็ชื่นชมในตัวของคุณที่คุณเป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดจริงจังแต่เขาก็ไม่รู้ว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จ มีชีวิตที่ดีมีความสุขเนี่ยคุณมีเรื่องราวปัญหาอะไรที่เก็บไว้ในใจ มีความเครียดอยู่ในใจหรือเปล่าแล้วต้องการที่อยากจะให้เขาช่วยเหลืออะไรบางอย่างหรือเปล่าเขาก็ได้แต่ยืนเฝ้าส่องเฝ้าดูชีวิตของคุณนะอยู่ไกลๆแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยส่งความห่วงใยกับคุณอยู่ไกลๆแต่เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนดีมีความรู้มีความสามารถเป็นคนฉลาดนะเป็นคนที่มีความอดทนมีความเพียรพยายามนะคะเขาเชื่อว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะแล้วก็ยืนเฝ้ามองชีวิตของคุณอยู่ไกลๆว่าอนาคตของคุณจะต้องไปได้ดีและมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตคำชื่นชมของคนในครอบครัวเขาบอกว่าโอ้ยคุณเป็นคนหาเงินเก่งจังเลยคุณนะเป็นคนที่ร่ำรวยสร้างอาชีพสร้างรายได้หาเงินเก่งนะสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเขาชื่นชมคุณมากเขารักคุณนะแต่ก็ได้แต่ยืนเฝ้าส่องเฝ้ามองดูคุณอยู่ที่ไกลๆไม่กล้าที่จะเข้ามา แนะนำหรือว่าบอกกล่าวคุณเพราะว่าคุณเก่งอยู่แล้วคุณรู้ว่าจะต้องทำอะไรให้มันสำเร็จให้มีความสุขและร่ำรวยและเขาก็ปล่อยให้คุณใช้ชีวิตในรูปแบบของคุณในสิ่งที่คุณต้องการให้คุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณสร้างความสุขให้คุณสร้างรายได้นะคะแล้วก็คุณอยากจะทำอะไรก็ปล่อยให้คุณทำไปเลยตามอำเภอใจเขาคิดว่าสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้วคุณมีเป้าหมายในชีวิตแล้วนะคะก็เลยทำให้คนในครอบครัวรู้สึกว่า คุณน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับคิดอ่านนะคะเพื่อตัวเองนะแล้วก็เหมือนกับวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตนะที่มันถูกต้องสำหรับตัวเองแล้วนะเป็นคนเหมือนกับว่าครอบครัวเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จคุณจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาชีวิตไปได้และนะครอบครัวก็มองเห็นว่าคุณเนี่ยการงานของคุณดูสับสนดูวุ่นวายมีผู้คนเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณเนาะแต่คุณก็ยังสามารถที่จะเอาชนะผู้คนเหล่านั้นได้นะทำให้คุณประสบความสำเร็จเขาก็เลยเหมือนกับว่า มองว่าคุณเก่งนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณด้วย นี่คือพลังงานของคุณที่อยู่ในสายตาของผู้คนเหล่านี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ